เครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงถล่มทับรถไฟสีคิ้วโคราชเสียชีวิต 22 ราย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรายละเอียดขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต นะครับท่านที่บาดเจ็บก็ขอให้หายไวๆนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ nai phon ด้วยนะครับ เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ 14 มกราคม 2569 เกิดเหตุเครนที่ใช้ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงตกทับขบวนรถไฟ ขบวนด่วนพิเศษขบวน 21 กรุงเทพอภิวัฒน์ อุบลราชธานี ที่บริเวณบ้านถนนคดตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา จนเกิดเหตุเพลิงไหม้เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต 22 ราย และมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากพลตำรวจเอกธัชพลชินวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยว่า เหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 9:05 น.ของวันนี้คือวันที่ 14 เนี่ยนะครับ เบื้องต้นคาดว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 22 รายด้านกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยเมื่อเวลา 11:45 น.ว่า เจ้าหน้าที่ได้นำผู้บาดเจ็บ และไม่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดออกจากจุดเกิดเหตุแล้ว การรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 มีผู้โดยสารและพนักงานรวมทั้งสิ้น 195 คน โดยเป็นจำนวนที่นับตามฝั่งที่นั่งของขบวนรถ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ยืนยันตัวบุคคลและดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บ สำหรับจุดเกิดเหตุเครนก่อสร้างตกทับรถไฟเช้านี้ เป็นโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง High Speed Train ไทยจีน ตรวจสอบเบื้องต้น เป็นช่วงที่ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนรถไฟที่เกิดเหตุ ถูกเครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงหล่นทับ เป็นรถด่วนพิเศษดีเซลราง ปรับอากาศสปรินเตอร์ ขบวนที่ 21 ที่ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีกลางบางซื่อนั่นนะครับ สู่ปลายทางจังหวัดอุบลราชธานีก่อนเกิดเหตุรถไฟขบวนนี้ออกจากสถานีหนองน้ำขุ่น เวลา 9:15 น.
โดยเหตุเกิดช่วงระหว่างสถานีหนองน้ำขุ่น กับสถานีสีคิ้ว เหตุเกิดขณะที่ขบวนรถกำลังจะเข้าสู่สถานีสีคิ้ว บริเวณกิโลเมตรที่ 220 หลัก 9 หมู่ที่ 11 บ้านถนนคดทำให้มีโบกี้ตกราง1โบกี้ และเกิดเพลิงไหม้อีก1โบกี้ผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นนักเรียน และคนทำงานที่โดยสารมาตั้งแต่สถานีปากช่อง เพื่อไปเรียนและทำงานในต่างอำเภอ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า ผู้ได้รับบาดเจ็บถูกส่งมาที่โรงพยาบาล 55 ราย โดยผู้ประสบเหตุมีอายุน้อยที่สุดคือเด็กอายุ1 ขวบ และผู้ที่มีอายุมากคือผู้สูงวัยอายุ 59 ปี โดยส่วนมากได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและอยู่ระหว่างพักสังเกตอาการ เจ้าหน้าที่ระบุด้วยว่าส่วนผู้บาดเจ็บอาการสาหัสได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นจำนวน 6 ราย แบ่งเป็นโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา 5 ราย และอีก1 รายถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเทพารักษ์พลตำรวจเอกทัชพลชินวงศ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าเหตุโศกนาฏกรรมเครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ถล่มทับรถไฟ เกิดจากตัวเครนก่อสร้างถล่มลงมาในขณะที่ขบวนรถไฟเคลื่อนผ่าน ก่อนหน้านี้มีสื่อรายงานว่า จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเครนก่อสร้างได้หล่นลงมาขวางรางรถไฟ ในขณะที่ขบวนรถไฟที่เกิดเหตุวิ่งมาด้วยความเร็วสูงพอดี จึงพุ่งชนเครนอย่างรุนแรง และเป็นเหตุให้เครน และชิ้นส่วนก่อสร้างด้านบนร่วงลงมาทับขบวนรถไฟซ้ำอีก ส่งผลให้รถไฟตกรางและมีผู้โดยสารเสียชีวิตและบาดเจ็บนายธีรศักดิ์เปิดเผยว่าขบวนรถไฟเดินทางออกจาก กรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อเวลา 6:10 น.โดยมีปลายทางคือจังหวัดอุบลราชธานี มาถึงจุดเกิดเหตุในเวลาราว 9:10 น.เขาระบุว่าขบวนรถเดินทางมาทั้งหมด 3 ตู้ ตู้หนึ่งปลอดภัยส่วนตู้ที่เสียหายและมีผู้บาดเจ็บเป็นตู้ที่ 2 และ 3 พนักงานขบวนรถคันนี้กล่าวว่าขณะที่เกิดเหตุเขาอยู่บนรถไฟที่วิ่งมาด้วยความเร็วประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหวิ่งไวนะครับรถไฟ ปรับอากาศนะครับดีเซลราง เมื่อเครนก่อสร้างรถไฟหล่นลงมาทับ ทำให้ตนและผู้โดยสารถูกกระแทกลอยขึ้นจากพื้นได้รับบาดเจ็บเมื่อตั้งสติได้จึงรีบช่วยเหลือผู้โดยสาร ส่วนตู้โดยสารที่ 2เกิดไฟลุกไหม้จึงไม่สามารถเข้าไปช่วยผู้โดยสารได้ โอ้ชนอย่างแรงนะครับอย่างจังเลยนะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟวิ่งเร็วมากครับ สื่อหลายสำนักยังรายงานปากคำของนายดาวบุญปัญญา ที่โดยสารมากับขบวนรถที่ประสบเหตุ เขาเปิดเผยถึงวินาทีเกิดเหตุว่า ตนโดยสารรถไฟจากดอนเมือง เพื่อจะเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมีอยู่3ตู้โดยสาร ขณะเกิดเหตุตนหลับอยู่ และได้ยินเสียงเครนตกใส่หลังคารถไฟก่อนที่หัวรถจักรรถจะดึงสายเครนจนทำให้ตู้รถไฟนั้นหลุดกระเด็นออกจากราง จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า โครงการรถไฟความเร็วสูง High Speed Train ไทยจีน ในจุดที่เกิดเหตุเครนก่อสร้างตกลงมาทับขบวนรถไฟขบวนด่วนพิเศษ ขบวน 21 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีนั้นอยู่ภายใต้สัญญาก่อสร้าง High Speed ไทยจีนสัญญาที่ 3-4 งานโยธาสำหรับช่วงลำตะคองสีคิ้วและกุดจิกโคกกรวด ซึ่งดำเนินการโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ซึ่งความคืบหน้าโครงการในเดือนธันวาคม 2568 อยู่ที่ 99.54% ใกล้จะแล้วเสร็จนะครับช่วงนี้การก่อสร้างจุดนี้เป็นส่วนหนึ่งโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพมหานคร หนองคายระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมา โดยเว็บไซต์ของโครงการระบุว่า โครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เว็บไซต์ของโครงการระบุรายละเอียดของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายนี้ว่า เป็นโครงการเชิงยุทธศาสตร์ ในการเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียนเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงประเทศไทยกับประเทศต่างๆ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนา BRI ของสาธารณรัฐประชาชนจีน คณะรัฐมนตรี มีมติอนุมัติเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2560 ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคาย ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาโดยเป็นการร่วมพัฒนาระหว่างประเทศ ในระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล ซึ่งฝ่ายไทยรับภาระการลงทุนโครงการทั้งหมด และดำเนินการก่อสร้างงานโยธา และใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างและระบบรถไฟของจีน โครงการได้เริ่มการก่อสร้างเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2560 โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงการ ใช้งบประมาณ 19,412.21 ล้านบาท และคาดว่าจะเปิดให้บริการภายในปี 2570 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้สัมภาษณ์หลังได้รับรายงานเหตุว่า รักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยและอธิบดีกรมราง กำลังเดินทางเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบสาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้ นายพิพัฒน์แสดงความเสียใจกับผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต พร้อมแสดงความห่วงใยต่อผู้โดยสารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบทุกคน เขาเปิดเผยด้วยว่าเบื้องต้นกระทรวงคมนาคมได้ประสานงานไปยังกระทรวงแรงงานแล้ว เพื่อตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นผู้ใช้แรงงานหรือไม่ หากเข้าข่ายตามกฎหมายจะเร่งประสานสำนักงานประกันสังคม และกองทุนเงินทดแทน เพื่อให้การเยียวยาและช่วยเหลือเป็นไปอย่างเหมาะสมและรวดเร็วที่สุด